ดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน แม่ต่ายหันกล้องไปทางพี่เด้อจ้ะเด้อ ส่วนตัวแม่ต่ายเบิ่งลูกอีกด้านหลังเด้อจ้ะ เพราะว่าจะได้โฟกัสลูกนำเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะพี่น้องสุผู้สุคน แม่ต่ายก็อีกประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ยจ้ะพี่น้องคะ ก็จะได้เข้าไปเรียนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแม่ต่ายก็เหลืออีกหนึ่งเทอมจ้ะพี่น้องคะ เหลืออีกเทอมเดียวเนาะ ก็โรงเรียนก็จะเปิด โรงเรียนลูกเปิด โรงเรียนแม่เปิดเนาะจ้ะ เปิดพร้อมกันเนาะ ถ้าแม่ไปเรียนลูกก็ไปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ ก็อีกประมาณ 2 อาทิตย์ล่ะจ้ะพี่น้อง ถามว่าหน้าร้อนปีนี้ได้มีความสุข <laughs> ให้เวลาให้ลูกหลายปานใด มีความสุขจ้ะพี่น้องคะ มีเวลากับลูกมากมากจ้ะพี่น้อง เพราะว่าโฟกัสนำลูกเนาะจ้ะ โฟกัสนำโตเจ้าของเองนำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ถ่ายคลิปไปนำอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ แต่ถามว่าเฮาได้มีเวลาให้ลูกบ่ มีเวลาให้ลูกจ้ะพี่น้อง ถึงจะบ่หน้าร้อนแม่ต่ายก็มีเวลาให้ลูกคือเก่าเนาะจ้ะ แต่หน้าร้อนนี่เป็นเวลาที่แม่ต่ายมีเวลาให้ลูกมากๆ เลยจ้ะ สำหรับปีนี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับปีๆ ที่ผ่านมาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้ลูกก็เดินได้แล้ว พากันเริ่มใหญ่แล้วเนาะจ้ะ พากันเดินได้แล้ว พากันย่างนำแม่ได้แล้วเนาะจ้ะ ต่อไปก็ค่อยให้ลูกอะใหญ่จักหน่อย ให้ลูกใหญ่จักหน่อย แล้วก็ลูกก็สิได้ขี่จักรยานไปนำแม่ตั๊วบัดนี้เนาะจ้ะเนาะ ขี่จักรยานไปนำแม่คนละคันพู้นล่ะ ก็ค่อยให้ลูกเนี่ยใหญ่อีกจักหน่อยก่อนพี่น้องค่ะ ย่อ ย่อดอ นี่น่ะบอกว่ามีเด็กน้อยอยากมาเล่นนำว่าซั่น สนามเด็กน้อยจ้ะ สวนสาธารณะเล่นได้เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง หน้าร้อนนี่ก็คิดฮอดสุผู้สุคนอยู่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณกำลังแรงใจพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจแม่ต่ายมาตลอดเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอบคุณทั้งผู้ติดตามคนเก่าและผู้ติดตามคนใหม่ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ให้เป็นกำลังแรงใจแม่เลี้ยงเดี่ยวกับลูกสองคนเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆ นำเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแม่ต่ายก็ทำไปเป็นแบบวิถีชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวกับลูกสองคนเนาะจ้ะเนาะ อยู่สวีเดนนี่ล่ะจ้า คือแบบว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวกับแบบเลี้ยงเดี่ยวสุดๆ เนาะจ้ะเนาะ ตามพี่น้องฮู้กัน ก็ แม่ต่ายก็อยากจะมาเว้าว่าแม่ต่ายก็ ตั้งแต่แม่ต่าย ทำคลิปมานี่ เป็นเอาจั่งซี้ดีกว่าเนาะจ้ะเป็นหยังแม่ต่ายคือ สาเหตุหยังคือจั่งมาเริ่มทำคลิปจั่งมาเริ่มเปิด YouTube คือจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ บาง ปีที่ผ่านมาเนาะจ้ะเนาะ ปีที่ผ่านมาตอนลูกแม่ต่ายน้อยๆเนาะจ้ะเนาะก็แม่ต่ายก็ แยกทางกันเนาะจ้ะเนาะ แยกทางกันกับพ่อเขาเนาะจ้ะแล้วบัดทีนี้ก็อยากจะเปิด ช่องยูทูบไว้เพราะว่า ก็เคยเข้าไปดูหลายๆช่องอยู่แล้วก็ เคยติดตาม แม่ใหญ่น้อยล่ะพี่น้องคะเป็น ที่หนูติดตามมาเนาะแต่หนูก็บ่ได้ บอกกล่าวเว้าอิหยังให้ฟังอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วหนูก็อยากจะมีหมู่มีพวกนำเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหนูบ่ได้หมายความว่าอยากมีหมู่มีพวกเฉพาะใน
Mom.
จ๋าลูก
Kom titta.
จ๋า Mamma kommer, mamma pratar lite grann med ท่านผู้ชมนะโอเคนะลูกนะ
Okej.
อ๋อ นั่นล่ะจ้ะ เพราะว่า แบบว่าอยากจะ อัดคลิป เริ่มต้นนั่นก็คือคลิปแรกที่แม่ต่ายที่ทำคลิปแรกนั่นก็คือตอนแม่นวินน้อยๆเนาะจ้ะตอนแม่นวินกำลังหัดเดินแต่กี้แม่ต่ายก็บ่รู้ว่ามัน อัดคลิปจั่งใดจั่งสิได้ยาวได้น่ะพี่น้องเพราะว่า มือถือมันก็อัดบ่ได้ยาวจั่งซี้แต่แม่ต่ายอยากสะสมคลิปลูกไว้นั่นก็คือจุดเริ่มต้นคือว่าโอ้เราจะ มีลูกแต่กี้มีลูกคนเดียวจั่งซี้น่ะแล้วมัน เขาเรียกว่าหยัง ความที่เรา <coughs> บางทีก็อยากปรึกษาแต่ อยากปรึกษา สำหรับแม่ต่ายเด้อจ้ะเอาตรงๆอยากปรึกษาคนนอกครอบครัวจั่งซี้น่ะพี่น้องขาเข้าใจบ่คือแบบว่าบ่ได้เกี่ยวข้องหยังกับครอบครัวจั่งซี้น่ะอยากปรึกษากับคนนอกครอบครัวสิมีผู้ใดแหน่น้อเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคือเราอิหยังจั่งซี้บ่หรือว่า ถ้าเราแชร์ประสบการณ์แม่เลี้ยงเดี่ยวการใช้วิถีชีวิตอยู่เมืองนอกเป็นแบบเลี้ยงเดี่ยวสุดๆสิเป็นจั่งใดแหน่อิหยังจั่งซี้น่ะจ้ะพี่น้องนั่นก็คือคลิปแรกที่แม่ต่ายเอาลงอาจจะบ่แต่กี้เฮ็ดบ่เป็นว่าเขาอัดกี่นาทีอิหยังจั่งซี้น่ะก็อัดทีละ1นาทีทีละ2นาทีเฮ็ดบ่เป็นน่ะพี่น้องคะก็แต่ก็ลงไว้อยู่ตอนแม่นวิน เล่นหิมะครั้งแรกเนาะจ้ะหว่าง โอ๊ยกี่ปีเนาะตอนนั้นแต่กี้ก็บ่ทันได้เอาจริงเอาจังแต่อัดลงไว้อะพี่น้องคะกำลังเดินต๊อแต๊ะต๊อแต๊ะอยู่นั่นล่ะคือเป็นกำลังใจแม่ต่ายได้กลับไปย้อนเบิ่งคลิปของลูกเนาะจ้ะคือแบบเห็นแล้วมันก็ ซาบซึ้งที่เราได้เกิดมาเป็น เป็นแม่ของลูกๆนี่เนาะจ้ะเนาะนี่แม่ต่ายพูดถึงส่วนแม่ต่ายกับลูกเด้อจ้ะเด้อ นั่นล่ะค่ะนั่นก็คือจุดนั้น แล้วก็จุดที่สองนั่นก็คือแม่ต่ายแค่ เขาเรียกว่าหยัง อยากแชร์อยากมีประสบการณ์หรือว่าเขาไปเบิ่งช่องยูทูบอื่นได้จั่งซี้น่ะพี่น้องคะคือมันก็ต้อง ภารกิจอิหยังพร้อมเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อยากจะพูดคุยนำพี่นำน้อง ที่เราบ่รู้จักทั่วโลกจั่งซี้น่ะพี่น้องคะนั่นก็คือแบบว่าแชร์ประสบการณ์หรือว่าจั่งใดแหน่จั่งซี้น่ะแล้วก็อยากจะเก็บสะสมคลิปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้วมันมีจุดดิ่งมื้อหนึ่งนั่นก็คือมื้อหนึ่งเป็นมื้อที่อีกวันถัดๆมาเนาะจ้ะคือแม่ต่ายรู้แล้วจั่งซี้นะก็จะเขาเรียกว่าจั่งใดล่ะการที่แบบว่าจะได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบเลิกรากันอิหยังจั่งซี้น่ะเนาะจ้ะนั่นก็คือแบบว่าคือความระบายแต่แม่ต่ายบ่ได้พูดในคลิปว่าอิหยังจั่งใดจั่งซี้น่ะแต่มันเป็นความระบายคือแม่ต่ายถ่ายคลิปของลูกไว้เนาะจ้ะเก็บสะสมไว้นั่นก็คือว่าเรามีความรู้สึกว่าเออเราต้องตัวคนเดียวกับลูกแล้วนะอิหยังจั่งซี้แต่ตามจริงก่อนบ่มีลูกแม่ต่ายก็ตัวคนเดียวอยู่แล้วจ้ะแต่อันนี้มันจะเป็นแบบการตัวคนเดียวกับเลี้ยงลูกเล็กๆเนาะจ้ะเนาะสองคนนั่นล่ะจ้ะนั่นก็คือแม่ต่ายก็ขอขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนเด้อจ้ะเด้อคนที่กดติดตามให้แม่ต่ายมาตั้งแต่เริ่มต้นอิหยังตั้งแต่เริ่มใหม่ๆทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็แม่ต่ายขอขอบคุณแม่ใหญ่น้อยนำเด้อจ้ะขอขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนดีกว่าเนาะจ้ะเนาะขอขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนอีหลีจ้ะจากใจที่ให้กำลังแรงใจแม่ต่ายกับลูกๆเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้แม่ต่ายก็บ่มีหยังสิมาเว้าหลายพี่น้องก็อยากจะมานั่งเว้าจักหน่อยเพราะว่าบางทีแม่ต่ายอัดคลิปลูกก็จะเว้าสวนเข้ามาแหน่เนาะตามพี่น้องรู้เนาะเด็กน้อยก็อายุไล่เลี่ยกันเนาะจ้ะผู้หนึ่งก็4ขวบแล้วบัดนี้อีกผู้หนึ่งก็5ขวบ5ขวบ4เดือนเนาะจ้ะเนาะ5ขวบจะเข้า5เดือนนี่ล่ะจ้ะนั่นล่ะเขาอายุไล่ๆกันเนาะจ้ะพี่น้องคะโอเคค่ะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องแม่ต่ายขอจบคลิปส่ำนี้เด้อจ้าฝากด้วยรักจากใจจ้ะบ๊ายบาย